หลุดไม่รู้ตัวเลย เขาบอกว่าคนหล่อเนี่ย มักจะชอบลื่น เพราะว่าหล่อลื่นเกินไป นะฮะ ไหนขอเสียงคนที่รู้จักเพลงเมื่อกี้หน่อยได้ไหมครับ เมื่อกี้ไหนใครร้องตามบ้าง อ่า แสดงว่าพวกเธอนี่ Gen Z กันทั้งนั้นเลยเนี่ย เออ ขอหายใจแป๊บนึงนะ อ่ะ กระดุมนี้จำเป็นต้องติดอยู่ไหม พี่สไตลิสต์เขาติดมาให้แค่สองเม็ดเองอะ อะไรนะ ก็จะให้ถอดอย่างเดียวเลย <laughs> ครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ My Time ของผมนะครับแซนต้านะฮะ ก็ ช่วงเวลานี้เดี๋ยว เมื่อวานเราทำความรู้จักกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกัน คือขอเล่าก่อน แนวเพลงที่ผมชอบมากๆเนี่ยคือ แนวเพลงฮิปฮอปครับ เอาจริงๆ เพลงฮิปฮอปที่เลือกมา เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชอบ เกี่ยวกับการเต้นเลยก็ว่าได้ คือ ฟัง แล้ววันนี้เรายิ่งดีใจมากๆที่แบบ มีคนสวยทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มาคอย support เรา อะไรนะ ป้า ป้าหล่อครับ ป้าไม่สวย ขนาดนี้ยังสวยอีกเหรอ อีกนิดนึงต้องโชว์กล้ามไหม หน้าคิตตี้ body มาเวลเว้ย เอาล่ะ วันนี้ไหนๆก็เป็นแบบวันสุดท้ายแล้วเนาะ สัญญากันได้ไหมครับว่า ใน My Time ของผมเนี่ย ทุกคนจะ